หากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการให้ชีวิตของคุณนะคะทำงานแล้วราบรื่นประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ต้องการให้คนนะคะหรือว่าผู้ใหญ่นะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะเข้ามาคอยสนับสนุนอุปถัมภ์คุณนะคะให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้หรือว่าคุณนะคะกำลังทำงานที่มีลูกน้องอยู่อยากให้ลูกน้องนะคะเข้ามานะคะช่วยเหลือคุณให้งานนั้นประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะต้องบอกว่านะคะนะคะอาชีพเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นนายทหารนายตำรวจก็ดีเนาะหรือว่ารวมแม้จะแม้กระทั่งนะคะคนที่ทำงานอ่าเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนหรือว่ามีเจ้านายอย่างเงี้ยค่ะก็ดีนะคะควรจะมีเลขนะคะที่นุชจะบอกณวันนี้นะคะสองคู่เลขด้วยกันนะคะที่นุชอยากจะบอกกับทุกคนนะคะซึ่งเลขสองคู่เลขนี้จะช่วยในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์โดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่ามีเลขคู่ใดบ้างเลขคู่แรกนั่นคือนะคะเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะเป็นเลขของสติปัญญานะคะสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเลยทีเดียวค่ะผู้ที่มีเลขนี้บนเบอร์มือถือนะคะก็ต้องบอกว่าคุณนะคะเป็นคนที่ใช้สมองนะคะในการทำงานเลยทีเดียวค่ะในการวางแผนการต่างๆนะคะคุณจะใช้สมองใช้สติปัญญาในการทำงานนะคะซึ่งสติปัญญาของคุณเนี่ยนะคะมันจะส่งผลค่ะในด้านไหนคะในด้านที่ให้นะคะเจ้านายเลยนะคะเจ้านายหรือว่าคนที่สูงอายุกว่าค่ะเขาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณนั่นเองค่ะหรือว่าสนับสนุนคุณนะคะให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วด้วยเลขของหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะและคู่แรกที่สองนั่นคือเลขของสามห้าห้าสามนะคะก็ต้องบอกว่าเลขคู่นี้นะคะเป็นเลขที่ ส่งเขาเรียกว่าส่งเสริมให้ผู้ที่ใช้นะคะเลขสามห้าห้าสามนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจมีบารมีค่ะนะคะหากคุณทำงานที่เกี่ยวกับมีการคุมลูกน้องหรือว่ามีบริวารเนี่ยลูกน้องหรือบริวารเนี่ยเขาจะนะคะคือสนับสนุนแล้วก็เอ็นดูคุณนะคะก็ช่วยเหลือคุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วที่สำคัญค่ะเป็นเลขของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ด้วยเช่นกันนะคะคนที่ใช้เลขของสามห้าห้าสามต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเขาเรียกว่าทะมัดทะแมงนะคะมี เขาเรียกว่าทะมัดทะแมงขยันทำงานนะคะมีพละกำลังดีเลยทีเดียวค่ะคือลุยได้ทุกงานเลยทีเดียวนะคะเลขของสามห้าห้าสามค่ะดังนั้นนะคะเรามาดูความต่างของเลขสองคู่นี้กันดีกว่าค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งกับสามห้าห้าสามต้องบอกว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะเป็นเลขที่นะคะผู้ใหญ่นะคะค่อนข้างที่จะเอ็นดูนะคะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะในลักษณะของการที่คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะคะเก่งทางด้านไหนคะก็เก่งในทางด้านการใช้สมองนะคะการวางแผนนะคะการทำงานที่ดีเขาเรียกว่าทำงานโดยใช้ปัญญาในการทำงานในการวางแผนที่ดีค่ะส่งผลให้ผู้ใหญ่นะคะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะส่วนสาม ห้าห้าสาม นะคะ ก็เป็นเลขของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เหมือนกันค่ะ แต่ลักษณะของ สามห้าห้าสาม นั้นนะคะ จะเป็นลักษณะของคุณนั้นอะ จะมีอำนาจแล้วก็มีบารมีคำว่าอำนาจว่าบารมีนั้นหมายความว่า หากคุณทำงานเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เขาเรียกว่าทำงานด้วยกำลังกายนะคะ คือใช้ การใช้ค่ะใช้แรงงานหรือว่าการใช้ลูกน้องที่เป็นใช้ลูกน้องด้วยเมตตา ใช้ลูกน้องด้วยการเข้าใจการทำให้ลูกน้องเนี่ยเขาเข้าใจคุณแล้วก็รักคุณนะคะเขาเรียกว่าบารมีนั่นเองค่ะ ดังนั้นทำให้คุณนะคะสามารถคุมลูกน้องได้ดีทำให้คุณทำงานได้ประสบความสำเร็จ เรียกว่าการทำงานด้วยแรงหรือว่าการทำงานด้วยความสามัคคีของคนหมู่มากนั่นเอง จึงทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ส่งผลให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือเลขของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะคะค้ำชูชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ อยู่ที่ว่าคุณนะคะจะเลือกใช้คู่ไหน คุณชอบเลขคู่ไหนหรือว่าถูกจริตกับคู่ไหนก็นำคู่นั้นไปใช้นะคะเรียงร้อยบนเบอร์มือถือได้นะคะ ต้องบอกว่าเลขสองคู่นี้จะเหมาะกับลักษณะของงานข้าราชการนะคะ ที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าลักษณะของงานที่คุมคนค่อนข้างเยอะนะคะ มีเจ้านายมีลูกน้องนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองนำไปใช้กันดูเนาะแล้วก็นอกจากนำเลขเหล่านี้ไปใช้แล้วก็เลขที่เข้ามาอยู่ในเบอร์มือถือทั้งเจ็ดตัวเลขอะค่ะ ก็ต้องเรียงร้อยให้ถูกแล้วก็เป็นเลขที่มงคลด้วยจะยิ่งส่งผลในด้านดีมากๆ แต่ถ้าถามนุชว่าอ่าหนึ่งห้าควรวางในตำแหน่งไหนก็ต้องบอกว่าหนึ่งห้าถ้าจะให้ดีนะ แนะนำวางตำแหน่งท้ายจะดีมากๆทำให้คุณมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตในการเก็บเงินที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสามห้านะคะ แนะนำให้วางตรงกลางค่ะทำไมคะสามห้าถ้าวางตรงกลางนะการงานของคุณจะดีค่ะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่แนะนำให้วางหน้าหรือว่าวางท้ายนะคะ มันมีผลเสียค่ะ วางหน้ามีผลเสียอย่างไรทำให้คุณนั้นไม่มีเสน่ห์ส่วนวางท้ายค่ะทำให้คุณนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนไม่ฟังใครนั่นเองเห็นไหมคะ การวางแต่ละตำแหน่งมีผลทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นค่ะ หากคุณจะเลือกเบอร์มือถือมาใช้สักหนึ่งเบอร์นะคะ ควรวิเคราะห์เบอร์มือถือให้ดีซะก่อนที่คุณจะเลือกเบอร์นั้นมาใช้ เพราะเบอร์หนึ่งเบอร์ค่ะ เบอร์ก็สามารถที่จะเลือกเราได้เช่นกัน และเราก็สามารถที่จะเรียกเบอร์ได้เช่นกัน เขาเรียกว่ามันเป็นอ่าอะไรอะแต้มต่อต่อกันนะคะ เราเลือกเขาได้เขาก็เลือกเราได้ตัวเลขเขาก็เลือกเราเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะนำเบอร์นะคะไปใช้ก็นำเบอร์นี้ไปวิเคราะห์ให้ดีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปใช้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ